สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางต้นไม้กันนะครับ กระถางเก่ามันเล็กไปแล้วครับ เลยจะเปลี่ยนกระถางใหม่ แล้วก็เปลี่ยนดินด้วยครับ ดินเก่าแล้ว และธาตุไม่ค่อยมีแล้ว ต้นไม้ไม่ค่อยโตแล้วครับ เปลี่ยนกระถางแล้วก็จะเปลี่ยนดินพร้อมกันไปเลย เปลี่ยนเจ้าต้นงาช้าง ต้นเศรษฐีเรือนนอก แล้วก็ ต้นกวักมรกตดำนะครับ รู้สึกว่าดิน ไม่ค่อยดีแล้ว ต้นกวักมรกตไม่ค่อยโตแล้ว กวักมรกตนี้เป็นต้นไม้ที่ทนนะฮะ แต่จะโตยากนิดหนึ่งต้องใช้เวลานานหน่อยกว่าจะโต เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนดินกันดีกว่า นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ในการเปลี่ยนกระถางต้นไม้กันดีกว่าครับ ไปเลยครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีนะครับ เป็นกระถางต้นไม้ครับ ถุงมือครับ อันนี้เป็นมะพร้าวสับ แล้วก็ กะละมังนะครับ ที่สำคัญนี่ คือดินครับผม ดินเป็นดินถุงนะครับ ผมซื้อมาจาก ตลาดต้นไม้กองทัพอากาศนะครับ แถวแถวดอนเมืองนะครับ ซื้อมาเก้าถุงหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ เรามาแกะลวดออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนกระถาง ต่อไปเดี๋ยวเรามาผสมดินปลูกกันนะครับ เดี๋ยวเอาดินเทลงไปในกะละมังเลยนะครับผม ใส่ถุงมือก่อนครับ แล้วก็เอาดินเทลงไปในกะละมังเลยนะครับผม กะกะเอานะครับ เดี๋ยวผมเทไปครึ่งถุงก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น มะพร้าวสับนะครับผม ให้ใส่ผสมลงไปกับดินด้วยนะครับ ที่จริงแล้วมะพร้าวสับนี้ต้องแช่ไว้คืนหนึ่งนะครับ แต่พอดีว่าผมไม่มีเวลาแช่แล้วก็พื้นที่น้อยก็เลยไม่ได้แช่ฮะ เพราะว่าสารที่อยู่ ในกาบมะพร้าวที่เป็นสารสีแดง อาจจะไปทำให้ตัวรากของต้นไม้ของเรา ไม่เติบโตฮะ แล้วก็อาจจะทำให้ตายได้ แต่ต้นไม้นี้มันโตแล้ว คงไม่เป็นไรครับ ไม่มีเวลาแช่ด้วย เดี๋ยวผมจะใส่ไปผสมกับดินเลย เพื่อให้ดิน มันมันโป่งฮะ ให้ดินมีอากาศให้ ราก ของต้นไม้ของเราได้เดินหาอาหารได้ดีฮะ เพราะว่าถ้าเราใส่แค่ดินลงไป มันจะทำให้ดินแน่น แล้วก็รากเดินไม่ดีฮะ จึงเอากาบมะพร้าวหรือมะพร้าวสับเนี่ย มาผสมกับดินเพื่อที่จะให้ดินมันโป่งขึ้นฮะ ฝนก็กำลังจะตกเลยฮะเนี่ย ใส่ลงไปเลย กะกะเอานะครับผม แล้วก็คลุกลงไปเลยฮะ คลุกลงไป ผสมกันให้มันเข้ากันนะ ทีนี้ผมจะผสมปุ๋ยออสโมโคสลงไปนิดหน่อยครับ ปุ๋ยตัวนี้ดีนะครับ เป็นปุ๋ยที่เหมาะกับพวกไม้ประดับ ไม้กระถางครับ ข้อดีของปุ๋ยตัวนี้ก็คือ มันค่อยๆปล่อย ธาตุอาหารให้กับต้นไม้ของเราอะฮะเราใส่ครั้งหนึ่งอยู่ได้สามเดือน มันจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารให้ต้นไม้ของเราอะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ไปนิดหน่อยผสมกัน แล้วก็คลุกให้เข้ากัน โอเคได้แล้วครับเดี๋ยวเราเอาดิน มาใส่กระถางตัวนี้ เอามะพร้าวสับที่เหลือลอง ก้นกระถางนิดหนึ่งนะฮะเพื่อ เพื่อไม่ให้ดินมัน ออกตามรูของกระถางได้ฮะ ก็ใส่ ลองก้นหลุมไป ก้นกระถางไปนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เอาดินใส่ ใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอา ต้นไม้ในกระถางเล็กมาเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ครับ ครับต่อไปเดี๋ยวเราเอา ต้นเศรษฐีเรือนนอกมาใส่ในกระถางก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาออกจากกระถางเก่าก่อนนะครับ เอาใบที่มัน ตายแล้วออกก่อนก็ได้ครับ ใบที่มันเหี่ยวตายไปแล้ว ดึงออกให้หมดเลยครับ พอเอาออกหมดแล้วเราก็ ดึงออกจากกระถางเลยครับผม ดูดินแห้งแกลกเลยครับ ธาตุอาหารแทบจะไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวผมจะไม่เอาดินเก่าออกดีกว่าครับ เดี๋ยวจะไป รบกวนพวกราก ฝอยของเขาเล็กๆฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ไปทั้งรากดีกว่า ทั้งดินเก่าดีกว่า แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ กดด้านข้างให้แน่นนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกดแรงนะครับ เดี๋ยวไปโดนราก เดี๋ยวรากจะช้ำ อันนี้ผมไม่ได้แยกต้นนะครับ จริงๆมันแยกต้นได้แต่ ผมไม่สะดวกแยกเลย เอาเป็นกอใหญ่เหมือนเดิมนี่แหละฮะ เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งต้น ต่อไปเป็นต้นงาช้างนะครับ โรยมะพร้าวสับไปที่ก้นกระถาง แล้วก็ดินใส่ ตัวนี้ก็สามารถแยกต้นได้นะครับ นี่ พอมันเริ่ม แตกหน่อมาใหม่ เป็นหลายต้นแล้วฮะ ต้นนี้สามารถแยกได้นะครับผม เพราะมันมีหลายต้นมาก แต่ผมจะไม่แยกนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แบบนี้ไปทั้งกระถางเดียวเลยฮะ ก่อนจะเอาออกเราก็บีบกระถางนิดหน่อยนะครับผม เพื่อให้ดินมัน ไม่ติดกับกระถาง เราจะได้เอาออกง่ายนะครับ โอเค เราก็คว่ำอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ดันตรงตูดนิดหนึ่งครับ ตรงรูตรงนี้ นี่ เหมือนเดิมนะครับผม ผมจะไม่ได้เอาดินเก่าออกนะครับผมจะใส่ไปแบบนี้ทั้งกระถางเลย เพราะผมไม่อยากให้ กระทบกระเทือนถึงพวกรากฝอยที่รากหากินของต้นเขานะครับ เดี๋ยวใส่ไปในกระถางเลยนะครับ แล้วก็เอาดินใส่ข้างๆนะครับ แล้วก็กดด้านข้างให้แน่นนิดหนึ่งนะครับผม อย่ากดแรงเกินไปนะครับผม เดี๋ยวจะไปโดนรากฝอยของเขา โอเค เรียบร้อยไปอีกต้นครับ ต้นงาช้าง เหลือกระถางสุดท้ายครับ กวักมรกตดำ เดี๋ยวผมจะเอาออกจากกระถางใหญ่ก่อนนะครับ นี่นะครับต้นเขา เดี๋ยวผมจะเอามะพร้าวสับรอง ก้นกระถางนิดหนึ่งครับ แล้วก็ใส่ดินลงไปครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเพิ่มปุ๋ยตัวนี้ลงไปนะครับ เพราะว่า ต้นกวักมรกตนี้โตช้ามากเลย เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยไปเพื่อเร่งการเติบโตนิดหนึ่งครับ เพื่อให้ลำต้นเขาแข็งแรง แล้วก็ดินกลบเข้าไป แล้วก็วางเลยครับผม ต้นนี้ก็สามารถแยก ได้หลายต้นเหมือนกันนะครับผมเนี่ย ที่แตกมาเนี่ย แต่ผมไม่ได้แยกนะเพราะว่า พื้นที่มันมีน้อยมันไม่มีที่เก็บ ก็เลยใส่รวมๆเป็นกระถางเดียวไปเลย เดี๋ยวค่อยไปแยก ที่บ้านอีกทีหนึ่ง นี่ก็ได้หลายต้นแล้วมีสี่ห้าต้นแล้วฮะ แต่ก็ใส่ไว้ในกระถางเดียวไปก่อน เดี๋ยว ส่วนจะแยก ก็ค่อยว่ากันทีหลัง ใส่ดินลงไปให้เต็มเลยครับ ต้นที่เกิดมาเนี่ยผมชำใบมานานมากเลยนะกว่าจะ กว่าจะโตมาขนาดนี้นะครับ ผมชำไว้ตั้ง สี่ห้าเดือนนะครับกว่าจะโตเนี่ย ตอนที่ชำแรกๆคิดว่าคงไม่รอดแล้ว เพราะว่า ชำใบไว้ สี่ห้า เดือนก็ยังไม่ออกราก ยังไม่มีอะไรโผล่มาสัก สัก สักต้นเลย พอดีไปเอาต้นมาจากพี่ คนหนึ่ง แล้วก็มาตัดใบชำเอา สี่ห้า เดือนเนี่ยโห คิดว่าไม่รอดแล้ว คิดว่าตายหมดแล้ว ก็ยังสู้โผล่หนอโผล่ ต้นมาให้เห็น โผล่มาก็ <laughs> สตาร์ฟอยู่ประมาณนี้ฮะ ก็ไม่โตอีกเลยเนี่ย โตช้ามาก ต้องใช้เวลานาน เดี๋ยวเปลี่ยนดินใหม่ เปลี่ยนกระถางใหม่แล้ว จะโตกว่านี้อีกหรือเปล่า ต้องคอยดูนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเอาไปใส่ ลวดห้อยแขวนเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้กระถางใหม่ ได้ดินใหม่ ต้องคอยดูว่าจะโตไหม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ